สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะครับวันนี้เราอยู่กันกับเกม Fear to Fathom นั่นเองนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับผมก็เป็นเกมผีเกมหนึ่งนะครับผมที่เพื่อนผมแนะนำมาให้เล่นนั่นเองครับผม แล้วก็วันนี้เขาก็มาอยู่กับเราด้วยนั่นเองนะครับผมเพื่อมาบอกวิธีเล่นนะครับผม นะครับเราอยู่กับคุณกัปตันนั่นเองนะครับผม
สวัสดีครับ
โอเค ก็แบบอย่างแรกเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อนครับเนี่ย เข้ามาในเกมเนี่ย แบบคุณเล่นจบแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
อ่า คือตัวละครเรามันตื่นมาประมาณตอนสองทุ่ม หรือ5 โมงวะ
เอ่อ
ลองเปิดแชทดู ขนาดเล่นมายังลืมเลย
<laughs> ดูบรรยากาศเนี่ยน่าจะแบบน่าจะ5 โมงนะไม่น่าใช่2 ทุ่ม
บ้านเขาบ้านเขา
บ้านเขา
คือตัวละครเราตื่นมาประมาณ5 โมง แล้วเราก็ทักไปหาแม่ว่า ขอสั่งพิซซ่าได้ไหม
อ๋อสั่งพิซซ่า แล้วแม่
แล้วแม่ก็บอกว่าให้ไปเปิดตู้เย็นมีลาซานญ่าอยู่
อา ได้ในตู้เย็น ก็คือตู้เย็นอยู่ชั้นล่างใช่ไหม มันคงไม่อยู่ชั้นบนของบ้านหรอก
ใช่ใช่ คิดว่าตู้เย็นอยู่ใต้หลังคาเลยไง
เฮ้ยๆๆตัวละคร อะ มา เย็นเปิดอ๊บ แล้วเราก็ไหนลาซานญ่าก่อน อานี่
ที่มันอยู่ในถาดอะ
อันนี้น้ำ โยนทิ้งก่อน เอาลาซานญ่าออกมาก่อน เออ เห็นแล้ว
แล้วก็
เออ อะเราต้องไปตรงไหนต่อ
เห็นไอ้โต๊ะปะโต๊ะ
แบบตอนนี้ตัวละครจะกระโดดให้ได้อย่างเดียวเลยโอ้โฮ มา
เอา
อะเจอเตา
โยนทิ้งก่อนโยนทิ้งก่อน กด
อ้าวเอาลาซานญ่าผมหายอะ
เอา
อ้าว น่าจะอยู่ในเตาอบแหละ
โอเค กดเปิดเว็บด้วยกดเปิดเว็บด้วย
อะไรนะ
กดเปิดเว็บด้วย
เวฟด้วยต้องกดเปิดเวฟด้วย
อม
อ้าวออกมาเฉย อ้าวอันนี้คือได้แล้ว
อ๋อนี่คือ ใช่
แล้วเราต้อง
ตัวละครเรามันบอกว่าให้ไปดูทีวีด้วย
ไปดูทีวี แล้วทีวีอยู่ไหนอะไป
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
สำรวจบ้านก่อนคือ เริ่มเกมมานี่ยังไม่สำรวจบ้านเลยนะเนี่ย อะ เอาๆ เปิดทีวีได้ด้วย อืม บอกให้นั่งดูใช่ปะ
อืม ใช่
นี่ แล้วก็ไงนั่งดูอย่างนี้
อืมใช่เอาหน้าจอลงแล้วก็กดคลิกเพื่อเป็นการกิน
อ่า ลาซานญ่า กลัวเลย กินไวๆเร็ว เราต้องกินไวกว่านี้ เออกินหมดละ
เดี๋ยวสำลักคอตายนะ
<laughs> โอ้ ดูทีวีเสร็จก็บอกอะไรให้ไปนอนเหรอ
ให้ขึ้นไปในห้องไปทำการบ้าน
อ่า ดีด้วย เดี๋ยวเปลืองไฟไฟแม่ เฮ้ยเมสันโทรมาเฮ้ยแชทมา
อ๋อลืมอ่านคือก่อนหน้าเนี้ยเราทักไป หาเมสันว่ามาบ้านเราไหมแม่เราไม่อยู่แล้วเมสันก็บอกมาว่า วันนี้มาไม่ได้เดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้
อ๋อ โอเคไปเดี๋ยว ขึ้นไปทำการบ้านก่อน นี่เราเดินขึ้นบันไดจริง
ต้องกระโดดได้ปะ
เออ โดด โดดกระโดดขึ้นไป โอ้นี่มันบันไดหรืออะไรอะแบบ มีกาวทาติดที่บันไดปะแบบเดินไม่ขึ้นเลยเนี่ยโอ้โห
<laughs>
เมสันบอก ไปเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เหรอ See you tomorrow
ใช่ใช่ แล้วเอาถาดลาซานญ่าขึ้นมาทำไม
เอามาไว้ โยนไว้บนโต๊ะก่อน เออก็ทำงานไปด้วย
อือหือ
อ่ะ มาทำไงต่อ
เห็นสมุดปะทำเลย
มา 12 PM นี่
เที่ยงคืน38 นาที
เที่ยงคืนใช่ปะเออ
ใช่ใช่
ทำการบ้านอย่างนานเลยการบ้านยากแค่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยว แม่โทร ทักมา มาว่าอะไร ตอน
ห้ามอยู่ดึกนะเดี๋ยวจะให้ป้าพอลล่าช่วยดู
ดึก อ๋อโอเคเราต้องนอน ห้ามนอนดึก
ใช่
แต่นี่มันเที่ยงคืนแล้วนะโอ้
<laughs>
อันนี้ตี 1:16 ใช่ปะ
ตีหนึ่งสิบ ใช่
อ่ะหิวน้ำอีก
ตัวละครเราหิวน้ำ
ป่ะน้ำกันเอาตัวละครไปกินน้ำ เปิด ตั้งแต่เล่นมานี่ยังไม่ได้สำรวจรอบบ้านเลยเดี๋ยว ไปสำรวจอะ ลงบันไดนี่อย่างเร็วเลยขึ้นนี่แบบอย่างกระทากาวติดไว้เอาร้อยได้เอาร้อยได้อีก น้ำอ๋อน้ำที่เราหยิบมาวะ เออไม่ต้องเอาออกมาจากตู้เย็น
อืม
น้ำมันจะไม่เย็นเท่าไหร่ อ๋อ กิน แล้วทำไงต่อ ก็
แล้วก็ขึ้นไปบนบ้าน
นี่แหละ เดี๋ยวแป๊บก่อนขึ้นไปบนบ้าน ขอดู นอกบ้านหน่อย อันนี้น่าจะเป็นหลังบ้านนะ บ้านเรานี่ก็หรูเหมือนกันนะเนี่ย แบบบ้านรวยอย่างเงี้ยมีรถด้วยเฮ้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 ย เอา อะไรอะไรอะไรคือเราปีนบนหลังคาบ้านได้ แป๊บ เอา
ดู map ดี hack map อะ
เฮ้ยเฮ้ย แป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ยเฮ้ยช่วยผมด้วย เฮ้ยตกลงมาในสระน้ำ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เออ เอาเข้าบ้านดีกว่า ผมว่าเกมนี้ไม่น่ามีผีนะเราน่าจะเป็นผีมากกว่า เฮ้ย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  ตู ขึ้นไปด้านบนใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นปัญหาอะไรกับ อันนี้หน้าบ้าน อ่า
อือฮึอือฮึ
คืออะไรอะแบบ โอ้โห ไม่บอกว่าตายเนี่ย
ใช่ตาย
<chuckles> โอ้แค่ออกไปนอกบ้านแป๊บเดียวเอง โอเคนะครับผมนะครับเราก็กลับมาอยู่ช่วงที่เราจะต้องไปกินน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมแค่รอบนี้เราจะต้องไม่เปิดประตูนะครับผม เปิดประตูทีนี้โห โดน jump scare อะลงบันไดสุด โอ้
อืมขอเนี้ยไม่ spoil แล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
แบบ โอ้โห
ลงบันไดโคตรยากอะ
อะน้ำไม่ออกไปกระโดดนอกบ้านแล้วแบบ ออกไปเป็นอย่างกับซูเปอร์แมน น้ำ ปึ๊บ อ่ะพอกินน้ำเสร็จ มันจะมี นอกบ้านรอ jump scare ผม แต่ผมไม่เห็นอะ
อันนี้คือตัวละครเราจะต้องไปนอนต่อ
เปิดประตูไม่ได้เปิดประตูโดน jump scare โห ขึ้นบันไดนี่ก็แบบ เกม ไป ขึ้นบนหลังคาบ้านให้ได้เลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โห เป็นเกมที่ตัวละครเรานะครับอยากจะแบบว่าไปอยู่บนหลังคาบ้านไปนั่งเล่นบนหลังคาบ้านให้ได้นะฮะ แม่ทักมาอะไรอีกส่งภาพมา
ใครอยู่หน้าประตู
เราต้องไปดูไหมไม่ต้องนอนต่อ
เอา ไม่ไม่อันนี้มันคือแอบใต้เตียง
อ๋อ อันนี้คือแอบใต้เตียง แอบแบบ
ใช่ คืออันเนี้ยภารกิจของเราต่อไปก็คือต้องไปดูหน้าประตูแต่อย่าเปิดประตูนะ
ไม่ต้องไปดูใช่ไหม เป็นเหมือนรอบที่แล้ว กินน้ำอยู่แบบ
ไปดูตรงบานเกล็ด
ไปดู ปึ๊บ แม่มาอีกสี่ข้อความ
โอ้โอ้โอ้
บอกแม่ว่าเอารูปมาจากไหนใช่ป่ะ
อ๋อใช่ พอลล่าส่งมาเรากำลังโทรแจ้งตำรวจ ล็อกประตูไว้อย่า เปิดประตูให้คนแปลกหน้า
ล็อกประตู ล็อกยังไง ล็อกคือกดเปิดป่ะ
ล็อกไม่ได้มันล็อกไม่ได้ อ่ะมันกดย่อกดย่อ สี่
เฮ้ย ใครเนี่ย มันใครเนี่ย คนแก่ที่ไหนเนี่ยโห คนแก่ที่ไหนมันอยู่หน้าประตู ออกไป โอ้ ไปทำอะไรต่อ
น่าจะใช่คนเดียวกับคนที่จำสแกร์เราปะ
แต่คนที่จำสแกร์เราหน้าแดงๆเหมือนกันนะ เขาเป็นขอทานเหรอดูท่าเขาก่อน เขาแบบมาขอตังค์บ้านเราอะไร
ไม่รู้
เราต้องไปไหนต่อทำไงต่อ
เราต้องไปแอบบนบ้าน
แอบบนบ้านเสียงนะแล้ว
ทีวียังไม่ปิดเลย
ไม่ไม่มีสัญญาณ ดักโหมด
อ๋อ
ได้ด้วย
อือฮึ
เขาแอบมาตัดสัญญาณทีผมป่ะ ยังอยู่ป่ะ
ลองเราดูดิ
อยู่ยังอยู่ ยืนทำไมไม่รู้หน้าบ้าน โห คนจะหลับจะนอน
อือฮึ
ขึ้นบันไดแต่ละที ขึ้นไป ขึ้น ไป จะหนีโจร จะหนีโจรเฮ้ย วิ่งให้เร็วกว่านี้
ถ้าเป็นชีวิตจริงน่าจะโดนแทงตายไปแล้ว
น่าจะแบบเปิดประตูบ้านมาแล้วแบบเอามีดมาแทงปอบ นี่คือตัวละครเรานี่แบบ ต้องแบบบนใต้เตียงปะ
ใช่ใช่
แอบใต้เตียง ปึ๊บ ก็รออะไร รอเขาเดินมาในห้องเดินไปเดินไปเดินมาแบบสเต็ปเกมผี เสียงกระจกแตก
ยามจะเปิดประตูหน้าบ้านเรานะครับซึ่งด้วยความตกใจของเด็กวัย 14 ขวบครับเขาเลยตัดสินใจ
แอบไปก่อนแอบไปก่อน
เสียง
กับคุณแม่
กดกระดิ่ง ตอนนี้น่าจะกำลังมีปัญหากับบันไดข้างล่างที่จะขึ้นมาชัวร์
ก็หลบ
ไอ้ตาแก่นั่นมันต้องมีปัญหากับบันไดนั่นแน่นอน แม่ทักมา
ป้าพอลล่าอยู่ที่ประตู
เปิด พอล่าอยู่ที่ประตู คือต้องออกไปดูปะ
ใช่ใช่
จะมีไอ้ตาแก่นั่นวิ่งไล่เราปะ กดกิ่งไม่ยั้งเลย
เรียกว่าตาแก่ได้เหรอ
ว้า โอ้จะลงไปยังไงโอ้โห เริ่มใหม่ปะเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องแอบแล้วนะครับผม คือต้องนั่งเล่น speedrun กลับมาที่เดิมนะ มา มีคนกดกระดิ่ง รอข้อความแม่มา ต้องแอบรอข้อความแม่มาปะ หรือว่ามาแล้ว มาละ
ยังไงยังยัง
พอล่าอยู่ที่ประตู นี้ออกไปเจอที่เดิม ปุ๊บ ไป กลับมาเลยไหม ไม่อยากเล่นใหม่
ยังยัง รอมันเปิดประตูอะ
วอล์กมือวอล์กกลับมา
แอบใต้เตียงแอบใต้เตียง
ไปแอบใต้เตียงแอบใต้เตียง อ้าวมาแล้ว โอเค มา รอบนี้จะเอาไงต่อ มันจะเปิดเข้ามาเดินไปเดินมาไหม
แล้วก็รอเสียงรถตำรวจ
อ๋อเดี๋ยวจะมีตำรวจมาอ๋อที่แม่แจ้งตำรวจไปตอนแรก รอเสียงรถตำรวจ เฮ้ยตำรวจมาแล้ว ต้องออกไปเลยปะ
ออกเลยออกเลย
เสียงเพลงสุด โรแมนติก เย้ Survival เกมบาย ชื่ออ่านว่าอะไรเนี่ย ไล
เลเลย
เออเลยอเลอ่านว่าอะไร เลยอ
ประตูเปิด
ตูเปิดประตูหน้าบ้านต้อนรับตำรวจ เย้แม่มาแล้วแม่หรือป้าพอล่าเนี่ย
ป่าป่าป่า
โอเคจบ โอเคนะ
จะมีการเล่นภาคสองต่อไหม
อาจจะมีนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาให้ผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ท่านผู้ชมนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย